ถึงแล้วนะครับนี่นะฮะเจริญกรุง23นะฮะ ที่มีของอร่อยนะฮะเจ๊กุ้งบะหมี่หมูย่าง เนี่ยคุณร้านเก่าเล่าเรื่องนะครับ ถ้าจะดูเกี๊ยมอีใช่ไหมเราเดินเข้าไปนะฮะ
เออเกี๊ยวอี
ชุมชน นะที่เป็นคนที่แบบของกินเยอะนะครับ บะหมี่ก็น่าทานเนี่ย เขาก็ทานกันเนี่ย ครับ อ๋อนี่ไงเอ๊ะทำไมวันนี้เขาปิดอะตลกมากเลย หยุดวันที่18หนึ่งวันของแม่แต่ว่าเสียดาย วันนี้ตรงนี้เป็นบะหมี่จับกลางนะฮะแต่วันนี้เขาปิดอะนะครับอะไรฮะ ย่านของอร่อยครับเนี่ย ร้านนี้มันมา
อีค่ะ
เกี๊ยมอีนี่ไงร้านเนี้ย เนี่ยร้านเกี๊ยมอีร้านเนี้ยที่อาจจะทาน เดี๋ยวจะ
ทอน35ค่ะ ขอบคุณนะคะ
มีเมนูอะไรบ้างครับ
จ้า มีทุกเส้นเลยค่ะ เส้นเกี๊ยมอีบะหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่ เส้นหมี่ขาว
อ๋อ ครับผม
แล้วก็เครื่องก็มีเส่งจี้หัวใจหมูสับบะเต็งปลาหมึกค่ะ
อ๋อครับขอบคุณครับ ขอให้นั่งก่อนฮะ
หาที่นั่งก่อน
ครับ นั่งนี้แล้วกันนะครับ
กำลังได้ค่ะไปเลย
เกี๊ยมอีก็ต้องทานเกี๊ยมอี
แล้วกินเกี๊ยวอี
นี่บรรยากาศที่นั่งทานนะครับเนี่ยบรรยากาศร้านนะครับ เนี่ยของคุณแม่นะฮะเนี่ย
60 ปี
ธรรมดานะฮะใช้ธรรมดามีหมูมีปลาหมึกนะฮะ
มีบะเต็งนะ
เกี๊ยมอีต้องร้านนี้มีขึ้นชื่อมากนะครับฮะ
บะเต็ง เนี่ยเออแล้วก็มีปลาหมึกเนี่ย
ยาวแล้วตอนนี้ค่ะ
นี่นะฮะน่าทานมากครับท่านผู้ชมครับ
เนี่ยของเจ้เนี่ยเสร็จแล้วกำลัง แปลงคิวให้เลยเนี่ย
นะฮะเห็นไหมฮะ
ห่อเดียวไง
เนี่ยหมูเป็นชิ้นๆเลยฮะอย่างหมูเป็นชิ้นๆ
รอโต๊ะสักครู่นะคะ
ดูของแม่ธรรมดายังหัวเร่งเลย
ท่านผู้ชมครับ ครับ
ได้โอกาสหน้านะคะโทษทีค่ะ ได้แล้วค่ะ
ฮะฮะ
185จ้าเป็น
ชมนะ เขาทานก่อนนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
5